สวัสดีครับ สวีดัสสวัสดีทุกคนนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมคือยูนูเบอร์และนี่คือรายการลูกชิ้นลวกมีเดียจากลูกชิ้นลวกสตูดิโอโปรดักชั่นครับ ซึ่งลูกชิ้นลวกมีเดียเนี่ยจะเป็นรายการที่เราจะมาเผยเบื้องหลังของการทำหนังของเรา และสอนเทคนิคต่างๆครับที่เราใช้ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาสอนโปรแกรม Premiapro CC 2020 ครับ ตัวนี้นะฮะ ซึ่ง Premiere Pro เนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการตัดต่อวิดีโอครับ มันทำเรื่องหลายอย่างครับทั้งใส่เอฟเฟกต์ตัดเสียงอะไรอย่างนี้ ลูกเล่นมันก็จะมากมายครับ ต้องเรียนรู้ไปเรื่อย ซึ่งวันนี้เราจะมาสอนเบื้องต้นครับ แต่เบื้องต้นของผมเนี่ยไม่เหมือนกับคนอื่นครับสำหรับคนอื่นอาจจะแบบแค่แนะนำอุปกรณ์ แต่ของผมคือเบื้องต้นคลิปนี้คุณสามารถตัดคลิปได้ และนำไปลงช่องได้เลยนะครับ ตัดคลิปได้อะตัดคลิปเบื้องต้นได้ สามารถทำอย่างนี้ได้เลยนะครับ ก็ก่อนที่จะรับชมคลิปกันเนี่ยก็ฝากกดไลค์หน่อยครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วกดแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะฮะเพื่อแบบกระจายความรู้ครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปรับชมกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ในโปรแกรม Premiere Pro ที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตรงนี้ก็จะมีให้เปิด New Project กับ Open Project ครับ คือโปรเจกต์ที่เราทำไว้แล้วเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ฮะทั้งหมดเลย คือที่ทำไว้แล้วสามารถกดเข้าไปเพื่อดูได้ถ้าคุณเซฟไว้นะ และอีกอย่างก็คือตรงนี้กดสามารถเปิดจากในแฟ้มเราได้ครับ แต่ไม่ถ้าไม่ใช้ก็ปิดไปไม่เป็นไร มันจะขึ้นหน้านี้มาฮะให้เรากด New Project เป็นการสร้างโปรเจกต์ใหม่ ตรงนี้ก็คือการเซตชื่อครับ แล้วอันนี้ก็ให้เซตว่าโปรเจกต์เนี่ยจะเซฟตัวซอสทั้งหมดไว้ที่ไหน ซึ่งผมก็เซตไว้ได้ดี PRCC นี่นะฮะ และอันนี้คือการประมวลผลครับ หลักๆเนี่ยคืออันนี้ครับ ถ้าเครื่องคุณไม่แรงให้แนะนำให้ใช้อันนี้ คือมันจะเป็นการประมวลผลโดยใช้ตัว Engine Software คือใช้ของ Premiere Pro ประมวลผล แต่สองอันนี้มันเป็นการใช้การ์ดจอกับใช้ GPU ประมวลผลนะครับ ซึ่งผมจะเอาอันนี้เพราะว่าเครื่องผมเนี่ย GPU Graphic Card เนี่ย มันจะมี GPU เห็นปะมันค่อนข้างแรงครับ ผมก็เลยจะใช้ Graphic Card ประมวลผล อันนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ที่ดูอันนี้คืออันนี้ครับ DV คือวิดีโอปกติ แต่ว่า HDV เนี่ยจะเป็น HD ครับ HD มันย่อมาจาก HD Video อันนี้ก็จะเป็นการเซตทั่วไป ซึ่งจริงๆไม่ต้องไปเซตก็ได้ เพราะว่ามันเป็นการถามว่าอ่ะ capture วิดีโอแล้วไปเซฟไว้ไหนอย่างเงี้ย เราไม่ต้องสนใจครับ อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจ เรากดโอเคไปเลยครับเพื่อเริ่มโปรเจกต์ อ๋อ ลืมตั้งชื่อครับ ถ้าชื่อซ้ำกันมันจะขึ้นอย่างเมื่อกี้ครับว่าชื่อซ้ำกัน test แล้วกัน 001 พอโปรแกรมเปิดหน้ามาแล้วเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ฮะ ถ้าใครไม่เป็นอย่างนี้ให้กดที่ Windows ครับ Workspace แล้วก็มาที่คำว่า Editing ครับ หรือไม่ ถ้าสมมติมันเป็นหน้านี้อยู่ ให้คุณดูข้างบนครับ จะมีคำว่า Editing อยู่ กดเข้าไปครับ มันจะเป็นหน้านี้ อันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังแล้วกัน ปกติอาจจะเป็นอย่างนี้นะครับ มาเป็น all panel ก็คือเป็นทุกหน้ามารวมกันตรงนี้ ซึ่งมันจะผมว่ามันงงครับ แต่ว่าก็คือข้างบนเนี่ยมันจะมีบอกว่าอะไรบ้างเช่นอันนี้ learning เป็นหน้าต่างสำหรับการเรียนรู้ครับ มันจะบอก มันก็จะนั่นแหละ มันก็จะมีแบบมี media อะไรให้เราลองฝึก assembly ก็จะเป็นตรงนี้ก็คือเราสามารถเอางานมาใส่ตรงนี้แล้วก็ดูได้ง่ายๆครับ แต่ปกติผมใช้ editing ก็คือเอาไว้ตัดต่อโดยเฉพาะนะครับ ส่วน color เนี่ยเอาไว้เกรนสีนะครับ เป็นหน้าต่างที่ไว้เกรนสี เช่นผมมีรูปสักรูปหนึ่ง สมมติว่าปก forest เนี่ยมันก็จะมีหน้าต่างสีขึ้นมาให้เราลอง grain ดูได้ว่าอัพเลือกโทนนะ อย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะสอนภายหลังนะครับ ตัวเอฟเฟกก็คือเป็นหน้าต่างสำหรับใส่เอฟเฟกมันจะเน้นไปทางการใส่เอฟเฟกเห็นปะมันจะมีแบบ title อะไรให้เราเลือกนะครับ ประมาณนี้ ต่อมาคือ audio audio เนี่ยเอาไว้ตัดต่อเสียงครับ เห็นปะมันจะมีการเลือก audio ช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3 แล้วก็มีหน้าต่างเสียงที่ ลูกเล่นเยอะขึ้นนะครับ กราฟิก เอาไว้ทำตัวเกี่ยวกับตัวหนังสือครับ อันเนี้ยมันเอาไว้edit เกี่ยวกับตัวหนังสือโดยเฉพาะนะฮะ เดี๋ยวจะสอนที่หลัง แต่ว่าวันนี้ผมจะสอนให้แบบตัดต่อวิดีโอให้ได้ง่ายๆก่อน อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจมัน ให้ทุกคนไปที่หน้าต่าง editing ครับ ที่แรกมันจะเป็นหน้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ วิธีการเซตตรงนี้ วิธีแรกคือเราสามารถลากวิดีโอมาใส่ได้เลยครับ อย่างเช่นอันนี้ผมลากมาใส่ตรงนี้ ตรงนี้คือช่องที่เรา media มาลงนะ สังเกตมันจะเป็นชื่อโปรเจกต์แล้วก็เป็นชื่อที่เราตั้งไว้ ซึ่งตรงนี้จอก็ยังไม่ขึ้น แต่ถ้าเราลากวิดีโอใส่ปุ๊บ จอมันจะขึ้นมาครับ ซึ่งจอตรงนี้นะครับ มันจะมีความฟิตความชัดเนี่ยเท่ากับวิดีโอที่เราเอาลง อย่างเช่น ผมมีวิดีโอ 720p ผมหาก่อนเอารูปภาพเนี่ย scary movie ลบไปก่อนนะอันนี้ scary movie เฟรมมันได้แค่นี้ใช่ไหม แต่ว่าผม export ออกมา เป็น 1080 อันนี้มันจะเล็กลงทันทีครับ เนี่ย อันนี้มันคือมันเซตให้แล้วว่า export เท่านี้นะ แต่ว่าถ้าเราตั้งใหม่ไม่เอา เราจะเอาเป็น 1080 Full HD สังเกตว่าภาพมันจะถูก crop ออกมาเห็นไหม ดังนั้น ผมแนะนำว่าให้เราเซตตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับเมื่อว่าคุณวางไปแล้ว คุณวางพลาดไปแล้วเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย วิธีการเซตใหม่ก็แค่หาที่เป็นรูปอย่างนี้ครับ อันนี้คือไทม์ไลน์อันนี้เลย ก็ลบทิ้ง มันก็จะหายไปนะครับ วิธีการเซตง่ายๆครับ กดอันนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นการสร้างไอเทมใหม่ต่างๆ มีทั้ง tone and bind tone คือแบบแท็บอะไรเงี้ย ซึ่งเราไม่ต้องสนใจครับ เรามาสนใจที่นี่ คำว่า black video มันจะเป็นฉากดำครับ ให้เซต y เป็น 1920 ครับ เซต height เป็น 1080 ก็จะได้เป็น HD 1080 ตรงนี้นะครับจะเป็นทางด้านของ frame rate ผมเอาไว้ 60 เฟรมแล้วกัน ส่วนอันนี้เป็นหน่วยนะครับ ผมเอาไว้ square pixel นี่แหละ เสร็จแล้วพอเราได้นี้มาเราก็ลากมาใส่ครับปรึ้ง เราก็จะได้จอตรงนี้ขนาด 1080 แล้ว เราก็ลบอันนี้ทิ้งได้ไม่ได้ใช้ แต่ว่าอย่าเผลอลบอันนี้นะ ถ้าลบอันนี้มันจะหายไปทันที สามารถลบไม่ดีทิ้งได้หมด แต่ว่าเหลือที่มันเป็นรูปอันเนี้ย สังเกตรูปอันนี้มันคือไทม์ไลน์ของเรานะครับ ต่อไปคืออุปกรณ์ที่เราใช้กันบ่อยๆ วิธีการตัดต่อวิดีโอเนี่ยไม่ว่าผมเอาวิดีโอนี้แล้วกัน อันนี้อะไรวะเนี่ย อันนี้จะเกิดขึ้นเวลาเราลาก media เข้ามาใส่ มันจะบอกว่าคลิปเนี่ยมันไม่ได้พอดีกับ sequence ที่เราเซตไว้ จะให้ keep existing setting หรือว่า change sequence setting มันคืออะไร อันแรก change sequence setting เนี่ยมันจะเปลี่ยน ที่เราเซตไว้ตรงนี้ให้มันเท่ากับขนาดของวิดีโอครับ ส่วน keep existing setting เนี่ยขนาดของวิดีโอที่ออกมาเนี่ยมันจะเท่ากับต้นฉบับครับ เช่นอันนี้ จะสังเกตได้ว่ามันเกินจอใช่ไหม วิธีการมี 2 แบบครับ อย่างแรกคือทำให้มันพอดีจอมีสองแบบ แบบแรกคือมาที่ตรงนี้ กดที่วิดีโอครับ แล้วมาที่คำว่า ที่แรกอาจจะอยู่ตรงนี้ มาที่ Effect Control ครับ แล้วก็ที่วิดีโอปุ๊บจะมีอันนี้ขึ้นมาให้เราปรับสเกลให้มันพอดีกับจอ หรือไม่ถ้าไม่ได้ก็คลิกขวาที่วิดีโอครับ แล้วกด Set to Frame Size อันแรก อันที่สองคือ Scale to Frame Size นี่ครับวิธีการทำให้มันพอดีจอ อะไรที่ต่างกันตรงนี้ครับ การทำให้มัน Set to Frame Size เนี่ย มันคือการย่อขยายให้มันพอดีเฟรม ต่างกันที่ Scale to Frame Size ตรงนี้จะไม่เปลี่ยน ก็คือมันจะ cap scale ให้พอดีเฟรม เนี่ย ผมกด Scale to Frame Size นะปึ๊บมันซ้อนกันอ่ะ นี่100ก่อน Scale to Frame Size ปุ๊บ สังเกตเลข100ไม่เปลี่ยนครับ แต่ถ้าผมกด Set to Frame Size ปุ๊บ เลข100จะเปลี่ยนไปเป็น 94 คือมันย่อวิดีโอลงมานะครับ โอเค
เนี่ยเจอพี่
ตรงนี้ดูง่ายๆครับ ที่เป็นรูปไมค์คือ track ของเสียง ผมขอเรียกแทนไอ้ที่เป็นไทม์ไลน์เนี่ยว่า track นะครับ ใน Premiere Pro เราใช้คำว่า track ซึ่งแต่ละ track เนี่ยมันก็จะเอาไว้ใช้ต่างกันนะครับ อย่างเช่นอันนี้เป็น track วิดีโออันนี้เป็น track เสียง ดูง่ายๆจากรูปไมค์กับรูปตาครับ รูปตา ถ้าเรากดที่รูปตา มันจะเป็นการปิดการมองเห็นของ track นั้น ส่วนเราถ้าเรากดรูปไมค์ ไมค์มันคือการอัดเสียงครับ ฮัลโหล ฮัลโหล แต่เราไม่ต้องสนใจมัน ผมแนะนำสองอันนี้แล้วกัน อันแรกคือ M M คือการ mute เสียงครับถ้าเรากด M เนี่ยมันจะไม่ได้ยิน เห็นปะแต่ถ้าเรากด M ออก
ด้วยนะฮะตอนนี้ก็อยู่
มันก็จะได้ยิน ส่วน S คืออะไร S มาจากคำว่า solo ครับผมว่าผมเอาเสียง อันนี้ก็ได้จากน้ำหยด
กับแก๊ง GTK มี
เห็นปะ มันมีเสียงน้ำอยู่ข้างหลัง ถ้าผมกด S คือผมอยากฟังเสียงน้ำอย่างเดียว มันก็จะมีแค่เสียงน้ำ ไม่ว่าคลิปเรามีเสียงมากมายแค่ไหนก็ตาม ถ้าเรากด S เนี่ย มันจะกลายเป็นการเน้นแค่เสียงเดียวตรง track นั้นนะครับ ตรงนี้คืออุปกรณ์ที่เราใช้กันบ่อยๆ ผมแนะนำแค่ปกติผมใช้แค่ 2 อันนะครับ คือ Lasso Tool เป็นใบมีดโกนนะครับ แล้วก็มีอันนี้ แล้วก็มีอันนี้ที่เป็น text แล้วก็อันนี้เป็น hand hand เนี่ยไว้ขยับข้างในครับ ซึ่งถ้าเราขยายเข้าไปสามารถขยับได้นะครับ ซึ่งผมจะสอนให้หมดแล้วแล้วกันอ่ะอันแรก selection tool ก็คือเราไว้เลื่อนปกติครับ เลื่อนไทม์ไลน์ได้ ไว้เซตอันนี้ในนี้ได้ ก็เป็นเรื่องปกติของมันไม่สนใจนะครับ
เขามา
อันที่เราต้องสนใจอันที่ 2 คืออันนี้ครับ lasso tool lasso tool คือใบมีดโกนเอาไว้ตัดคลิปครับที่เราอยากตัดตรงนี้แล้วตัดตรงนี้ อย่างเงี้ย แล้วเราตัดคลิปเหลือแค่ตรงนี้ได้สองอันนี้เราก็ลบทิ้งไปได้นะครับ ก็จะเหลือแค่ตรงกลางโอเค
ข้างบน
ตรง
อันต่อไปคือ pen tool pen tool ใช้ไม่ใช้ในการ mask ครับ ซึ่งผมจะสอนในต่อไปครับ mask คืออะไร สามารถเอาไว้สร้างสีขึ้นมาได้ หรือไม่ก็สามารถตัดรูปภาพได้อะไรเงี้ย ซึ่งตอนนี้เรายังไม่สอนนะครับ เพราะว่าอันนี้ค่อนข้างต้องสอนละเอียดก็ข้ามไปก่อน อันต่อไปคือ hand tool hand tool เนี่ยเอาไว้ขยับเฟรมนะครับ เช่นอันตรงนี้ผมซูมเข้า Hand tool เนี่ยสังเกตว่ามันเอาไว้ถึงดึงไทม์ไลน์มันจะขยับอันนี้ไม่ได้เหมือน selection tool อันสุดท้ายคือ type tool คือตัว T เอาไว้กดพิมพ์นั่นเองนะครับ สังเกตว่าผมกดเร็ว วิธีการคือกดคีย์ลัดครับ อันนี้คือตัว V ครับ ถ้าอยากรู้ว่าตัวไหนกดอะไรให้ชี้ค้าง นี่คือตัว V เป็นการกดคีย์ลัดมาที่ selection tool ถ้ากด C จะเป็น lasso tool กด P จะเป็น pen tool กด H จะเป็น hand tool และกด T จะเป็น type tool นะครับ เอาไว้พิมพ์ อย่างต่อไปคือการตัดคลิป การตัดคลิปนี่มี 2 วิธีครับ วิธีแรกคือใช้ใบมีดโกนตัดอย่างที่ผมสอนอย่างนี้ กับอีกวิธีครับเพราะว่าเรามีวิดีโออย่างเงี้ย แล้วเราอยากย่อหน้าย่อหลัง แล้วก็เอานี้ไป mark ไว้แล้วก็ย่อก็ได้ เพื่อดูตำแหน่งที่เราอยากได้ คนเป็นอย่างนี้ครับ มันก็จะได้แค่นี้แหละ
สอนทุก
ว่าจะไอ้นี่ไปเลย แบบตัดไปเลย อย่างต่อไปครับ คือผมมีภาพกับเสียงอันเนี้ย ผมอยากเอาภาพกับเสียงเนี่ยแยกกันทำอย่างไร ไม่ยากครับ กดไปที่อันนี้ให้เป็นสีขาวสองอันเห็นไหมมันจะแยกกันไม่ได้เลยเว้ย วิธีการคือคลิกขวาแล้วกด unlink ครับ มันสามารถแยกออกจากกันได้ นี่ แล้วก็เอาภาพไปทำเอาเสียงไปทำ
ก็
แบบตัดเพลงมาใช้ได้แล้วแรกสุดท้ายที่เราสอนในคลิปนี้คือการทำเอฟเฟกต์ครับ เอฟเฟกต์ง่ายๆเลย อย่างแรกเนี่ยผมขอเอาคลิปแบบเอาแต่ภาพแล้วกันไม่เอาเสียงรำคาญ เราสามารถปิดเสียงได้สองวิธีครับ วิธีแรกคือ unlink อ้าวมันผิด unlink แล้วก็ลบทิ้งไป กับวิธีที่สองคือ มาที่ตรงนี้ครับ กดที่อันนี้ แล้วก็มาที่ Effect Control ครับ แล้วก็มาที่นี่มีคำว่า volume อยู่ กดที่ level ให้กดเอานาฬิกาออก นาฬิกาเนี่ยคือ keyframe เอาไว้ใช้ในการแบบทำแอนิเมชัน แล้วเราก็จะดึงเสียงให้มันลบลบเยอะๆมันก็จะหายไปเสียงมันก็จะไม่มี นี่คือการปรับ volume ครับถ้าอยากให้เสียงดังขึ้นก็ดึงขึ้น ดึงลงว่าดึงอย่างนี้ก็ได้ ไม่ก็พิมพ์เอาก็ได้
ด้วยนะฮะตอนนี้ก็
เนี่ยเรียบร้อยครับ การใส่เอฟเฟกต์เบื้องต้นครับ มาตรงคำนี้ครับ ผมว่าเอฟเฟกต์ ตรงนี้จะมีทั้งหมดหลาย track นะครับ ที่เราใช้อยู่เนี่ย มีอันแรกคือ preset preset เนี่ยคือที่เราโหลดมาใช้ครับ อย่างเช่น ผมมี blur มันก็จะเป็นการทำให้มัน fast blur in เพราะวิดีโอเนี้ยถ้าผมลาก preset fast blur in มาใส่ มันจะเป็นการเซตให้วิดีโอเนี่ย
ก็เอาละ
มัน
ต้องหาพิกัด
พาส
เบลอเข้า fast blur ก็เอาไว้เบลอออก ซึ่ง preset เนี่ยจะสังเกตตรงนี้ครับ มันเซตมาให้เราแล้ว
เขามา
เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ต้องมันเซตในนี้ซึ่งมันยากครับ ในการเปลี่ยนแปลง
พูดเล่นไม่มีแล้ว
ไม่มีอ่ะ
ไอ้เหี้ยตกใจ
เบลอออกตรงไหน
เราต้องรอหิมะสงบก่อน
อันนี้เป็นชุดเฉยๆอว
โอเคหิมะสงบแล้วหิมะสงบแล้ว
วันนี้เรา
เนี่ยเห็นปะเบลอออก ซึ่งตรงเนี้ย control ยากครับ แนะนำให้ไม่ใช้ preset ถ้าแนะนำให้ใช้ก็คือเป็นเฉพาะอย่างครับ อย่างเช่นใช้ grid อะไรเงี้ย ซึ่งผมสอนในคลิปต่อๆไปครับ ที่ผมจะสอนอันนี้ก็คือ audio effect คือเป็นเอฟเฟกต์เกี่ยวกับเสียงครับ วิธีใช้ให้กดลงมานะฮะ ก็จะเจอ ที่เราใช้อยู่บ่อยๆเนี่ยมีแค่ผมใช้แค่ noise reduct นะฮะ NOISE search ก็ได้ครับ มันก็จะขึ้นมาที่มันมีคำที่เรา search อันนี้ denoise เป็นการลบ noise ในวิดีโอ มันจะตัดเสียงรบกวนครับ เดี๋ยวผมหา footage ก่อนนะ อย่างอันนี้ ฟังนะมันจะมีเสียงแบบเห็นปะ ได้ยินเสียงลมไหมครับ ที่มัน นั่นแหละ วิธีการก็คือลากมาใส่นี่ตรง track เสียงปึ้ง แล้วกดโอเค มันก็จะ denoise เห็นปะว่าเสียงลมมันเงียบลง มันก็ใช้ได้ครับ แต่ว่าถ้าใส่กับเสียงคนเนี่ย ถ้าเราปรับ noise เยอะๆเนี่ย มันทำให้เสียงคนเนี่ยก้องครับ เราสามารถตั้งได้ตรงนี้ครับ แต่ผมจะสอนในอนาคตนะฮะ Audio Effect ใช่ปะมันคือการทำเอฟเฟกต์ เสียง ซึ่งมีหลายแบบครับ ต้องไปลองฝึกๆเอา อย่างต่อมาคือ Audio Transition คือ Transition เนี่ยมันแปลว่าการ มันคือการเปลี่ยนฉากครับ อย่างเช่น ผมจะเปลี่ยนจาก ฉากหนึ่งไปอีกฉากหนึ่ง หรือไม่ก็เดี๋ยวเอาอันนี้ก็ได้ อันเดิมแล้วกันมันสั้นดี นี่ อ๋อผมลืมสอนไปอย่างหนึ่งครับ ถ้าเราหมุน scroll มาปกติเนี่ย มันจะเป็นการเลื่อนไปข้างหน้าของไทม์ไลน์ แต่ให้กด Control ค้างครับไอ้กด Alternate ค้าง มันจะเป็นการซูมเข้าซูมออกครับ เนี่ย ซึ่งอีเนี่ย เราสามารถลากมาก็ได้ ไม่ก็กดไปที่นั่นเลยก็ได้ มันก็จะไป
ด้วยเหรอ
อีกคีย์นึงที่ต้องรู้ครับ คือ Enter
มึงด้วยเหรอ
รู้จัก กับ Space Bar Space Bar มันจะหยุดอยู่กับที่ครับ เห็นปะอันนี้ผมกด Space Bar นะ แต่ถ้าผมกด Enter
มึงด้วยเหรอ
รู้จัก
มึงด้วยเหรอ
ปะ
มึงด้วยเหรอ
รู้จัก
มึงด้วยเหรอ
มันจะกลับไปที่จุดเริ่มต้นใหม่ครับ
มึงด้วยเหรอ
รู้จัก ไม่ว่า อันนี้มันควรจะอยู่ในเหตุก็ตามผมกด Enter ปุ๊บ
มึงด้วยเหรอ
มันจะกลับไปจุดเริ่มต้นใหม่ครับ Audio Transition มีอย่างเดียวคือ Fade ซึ่ง Fade เนี่ยก็คือจากเสียงเบามาดัง เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดู วิธีการก็คือลากมาใส่ที่ track ของเสียงครับ มันจะขึ้นรูปอย่างนี้แปลว่าใช้ได้
มึงด้วยเหรอ
เห็นปะมันจะดังมาเบา
มึงด้วยเหรอ
รู้จัก เอ้ย เบามาดัง ซึ่งคุณสามารถเลือกให้มัน ตรงไหนไปนานเท่าไหร่ก็ได้ครับ อย่างเช่นแบบ อันนี้มันก็จะ
มึงด้วยเหรอ
ช้าลง เห็นปะ ซึ่งเราสามารถลากใส่ระหว่างสองอันได้นะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งเราสามารถมาปรับแต่งตรงนี้ได้ครับ ตรง ให้กดมาที่ตรงนี้แล้วกดตรง Effect Control มันก็จะในการแบบ แล้วก็แบบตัดเสียงสองอันมาใส่รวมกันนะครับ ให้มันแบบมีความ smooth อย่างเช่นเราเอาเพลงสองเพลงมาซ้อนกันเนี่ย แล้วเราเอาอันนี้มาใส่ตรงกลางเนี่ย มันก็จะมีความ smooth มากยิ่งขึ้นครับ ต่อไปคือ Video Effect Video Effect ก็คือเป็นแบบพวกเอฟเฟกต์วิดีโออ่ะ ซึ่งผมจะไม่สอนในคลิปนี้หมดเพราะว่ามันเยอะนะฮะ อย่างเช่นอันนี้ Pro AMP คือการแต่งเสียง ไอ้แต่งแสง เวลาเราลากมาใส่ตรงนี้แล้วเนี่ย ไอ้ที่เราเอฟเฟกต์ที่มาใช้เนี่ย มันจะขึ้นมาที่หน้า Effect Control ครับ ซึ่งมันจะไปขึ้นเป็นชื่อมันเห็นปะเนี่ย ถ้าเรากดตรงนี้ก็คือแบบ ที่แรกมันอาจจะเป็นอย่างนี้ฮะ ถ้ากดออกมาก็จะเป็นค่าต่างๆ ซึ่งเราสามารถปรับได้ครับ เช่น brightness ก็ปรับให้ได้ ถ้าปรับเยอะมันก็จะสว่าง ปรับน้อยก็จะมืดอะไรเงี้ย contrast คือค่าความต่างครับ ถ้าเราปรับน้อยเนี่ยแสงมันจะต่างน้อยฮะ ถ้าเราปรับเยอะเนี่ยแสงสีมันก็จะแบบ ถ้าเราปรับน้อยเนี่ย นั่นแหละมันจะแบบความต่างของสีอะ ความขัดแย้งของสี saturation คือความเข้มครับ ไม่ใช่ความเข้มความแจ่ม ความสดของสีHue เนี่ย HUE เป็นการปรับ เปลี่ยนโทนสีเปลี่ยนแม่สีอะไรเงี้ย ซึ่งอาจจะใช้ทำอะไรก็อย่างเช่นตัวหนังสือครับ ที่แบบเป็นตัวลุ้งกระพริบกระพริบกระพริบอะอย่างนั้นแหละ ลบไปก่อนวิธีการลบตรงนี้ลบได้อย่างแรกคือกดคลิกขวาแล้วกด undo หรือ clear ก็ได้นะครับ แล้วก็อีกวิธีก็คือกดตรงนี้แล้วกด delete มันก็จะหายไปนะครับ ซึ่ง Effect Control เนี่ยที่ผมบอกว่าผมจะสอนทางด้านใส่ Effect เนี่ยทีหลังเพราะมันเยอะผมจะแยกเป็น category ไปนะครับ อย่างสุดท้ายคือ video transition ซึ่งเราใช้บ่อยครับ video transition เนี่ยมันคือการเปลี่ยนฉากวิดีโอ เราสามารถใช้ได้ทั้งระหว่างคลิปแล้วก็ต้นคลิปท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู เช่นอันนี้ dissolve เนี่ยมันคือการ fade นะครับ เช่นผมใส่ฟิล์ม dissolve ไปข้างหน้านี้ มันก็จะ
มึงด้วยเหรอ
ค่อยๆเห็นไหม fade ดำขึ้นมา ผมใส่ฟิล์ม dissolve ไว้ตรงกลาง ฟิล์ม dissolve คือการเปลี่ยนฉากโดยการเอาฉากอีกอันมาซ้อน ดูนะ เห็นปะมันก็จะสองอันซ้อนกัน เนี่ยปรื๊ด ต่างจาก black dip to black มันจะแบบจากสีปุ๊บกลายเป็นดำแล้วค่อยไปขึ้นฉากใหม่ ซึ่งสามารถใส่ได้ทั้งต้นคลิปและท้ายคลิปครับ เนี่ยดูดิ ก็ได้คลิปมา
มึงด้วยเหรอ
รู้จัก ป่ะ อันนี้คือเบื้องต้นครับ อย่างต่อไปเนี่ยที่ผมจะสอนก็คือตรงนี้ฮะ อันนี้เป็นหน้าที่เอาไว้ปรับ อันนี้อันเดียวนะครับ เพราะว่ามันจะเยอะถ้าพูดมากกว่านี้ อันนี้คือหน้าที่เอาตรงคำว่า motion ที่เราคลิกเข้าไปเนี่ย มันจะเป็นการ สามารถปรับอันนี้ได้อะ ปรับไอ้ตัวเนี้ยว่าเอาไว้ตำแหน่งไหนถ้าเราซูมเข้าแล้วผมอยากเน้นมาม่าผมก็ซูมแล้วก็เน้นมาม่า แต่ว่าถ้าซูมอย่างนี้ภาพมันจะแตกครับ เพราะว่าภาพที่เรามาเนี่ย ถ้ามันขยายไปแล้วพิกเซลมันจะความละเอียดลดลงอะก็คือมันจะเห็นพิกเซลเยอะขึ้น ภาพมันจะแตกครับ แล้วก็ตรงนี้ position สามารถเลื่อนปรับได้ เลื่อนปรับได้นะฮะ หรือไม่ก็ปรับตรง motion ก็ได้ อันนี้แกน x แกน y นะครับ แกน x นี่คือแกน x นี่คือแกน y scale ก็คือความใหญ่ ตรงนี้อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันนะครับ ถ้ามันกดไว้เนี่ย มันจะเป็น keyframe ครับ ซึ่งผมจะสอนในคลิปต่อไป ว่าคืออะไร โอเค ทีนี้ก็จะต่อไปผมจะสอน export ครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายมาก คืออย่างแรกเนี่ย ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ ผมให้คุณกด X ครับ กดตัว X ปุ๊บ มันจะขึ้นสีดำเห็นปะ แล้วก็ลากอันเนี้ยไปให้มันสุดวิดีโอที่คุณจะ export ถ้าคุณลากเกินเนี่ย เวลา export ออกมาเนี่ยอาจจะติดตรงดำๆตรงนี้มาด้วยนะครับ ให้ลากให้พอดี ปุ๊บมันจะล็อกพอดีเลย เสร็จแล้วก็
มึงด้วยเหรอมึงด้วยเหรอ
ลองกด play แล้วก็มาที่คำว่าไฟล์ครับ export media มันคือหน้านี้มาครับ ซึ่งของผมเนี่ยไม่ได้ใช้ encoder นะครับ ดังนั้นอันนี้มันไปใช้กับ media encoder ถ้ามีก็กดอันนี้ครับ มันจะเร็วกว่า แต่ผมไม่ใช้ ผมเอาเครื่อง export ตรงนี้มันที่ตั้งค่ากันบ้าง ตรงนี้ผมตั้งให้เป็น H.264 เพราะมันเป็น HD ที่ใช้กับอินเทอร์เน็ตครับ ตรงนี้ผมแนะนำให้ตั้งเป็น YouTube ครับ 4K ก็ได้หรือ 1080 ก็ได้ เพราะว่าถ้าเราปรับอย่างนี้นะครับ พอเราลง YouTube เนี่ยวิดีโอก็จะเป็น 1080 เลยนะครับ ส่วนตรงนี้คืออะไร ตรงนี้กดเข้าไปเป็นการตั้งชื่อไฟล์ครับ แล้วก็เลือกที่ที่เราจะลงสมมติผมเอาลงไปเดสก์ท็อป test 001 test 001 กด enter ไป แล้วก็จะได้ชื่อมา พร้อมกับที่ที่ลง บอกว่าลงที่ไหน เห็นปะตรงนี้ไม่ต้องมาสนใจมันครับ เพราะว่าตรงนี้ถ้าเราตั้งตรงนี้ ตรงนี้มันจะเซตให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราแค่มีหน้าที่แค่กด export แล้วก็รอ เราก็จะได้วิดีโอขึ้นมาแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้ desktop ไหนวะ นี่นี่
มึงด้วยเหรอ
รู้จัก ป่ะหรือถ้าตรงนี้สังเกตตรงนี้เป็นแถบสีเหลืองนะครับ บางคนอาจจะเป็นสีแดงอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู คนอาจเป็นสีแดงอย่างนี้นะครับ เพราะว่าคุณอาจจะปรับให้มันใช้ซอฟต์แวร์ในการประมวลผล ซึ่งถ้าเรา export ออกไปทางนี้บางทีไฟล์มันจะไม่สมบูรณ์ครับ วิธีการก็ง่ายๆก็คือกด enter มันจะเป็นการ render คืออ่านไฟล์ทั้งหมดในนี้ให้ก่อน ต้องดูให้เป็นแถบสีเขียวให้หมดนะครับ ถ้าเขียวหมดเมื่อไหร่แปลว่าไฟล์คุณสามารถใช้งานได้นะฮะ ยิ่ง
มึงด้วยเหรอ
ผมแนะนำให้ทำไป render ไปครับ เพราะว่าถ้าเราทำเสร็จทีเดียวแล้ว render ทีเดียวเนี่ยผมว่ามันนานมากนะครับ เพราะว่ามันต้องค่อยๆอ่านทีละเฟรมว่าเฟรมไหนมีการเปลี่ยนแปลงยังไง
มึงด้วยเหรอ
ถ้ายิ่งใส่เอฟเฟกต์เยอะเนี่ยมันก็ยิ่ง run นานนะครับ เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับรอให้เป็นสีเขียวแล้วก็กด export ถ้าเราจะ export จำไว้นะครับว่าถ้าเราจะ export ได้เนี่ยแถบตรงนี้ต้องเป็นสีเขียวหรือไม่ก็เหลืองครับ แค่2สีเท่านั้นสำหรับวันนี้นะครับสำหรับลูกชิโร่มีเดียในการสอน Premiere Pro คลิปแรกเนี่ย ก็ขอลาไปก่อนครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ แล้วกดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ผมจะมาสอนเรื่อง Keyframe ครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับหรือว่าถ้าใครอยากให้สอนอะไรเนี่ย ก็บอกคอมเมนต์กันได้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ